สนับสนุนโดย ชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวชัวผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
ถ้าเราทำนาในเขตพื้นที่ภาคกลางเนี่ยเราอาจจะเห็นเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรกลนะที่มีรูปร่างหน้าตานะที่แตกต่างกันไปนะใช้ รถไถใช้อุปกรณ์ส่วนเพิ่มนะฮะที่มีความหลากหลายแต่ในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นเรื่องใหม่เป็นของใหม่นะจะต้องเอามาปรับใช้นะกับสภาพ ภูมิประเทศนะให้มีความเหมาะสม นะอย่างเช่นภาคกลางเนี่ยเราใช้ รถดำนานะรถดำนาที่จะต้องไปเพาะกล้าในถาดนะครับแล้วมาดำนาเพื่อให้เป็นแถวเป็นแนวนะครับหรือใช้เครื่องพ่นหว่านนะครับให้ได้ปริมาณต่อไร่ เขาเรียกว่า ให้ได้ผล ต่อไร่สูงนะครับคราวนี้ในส่วนของพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะมันมีข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างนะการจะเอาต้นกล้าที่เพาะถาดมาปักดำ นะ เป็นนาน้ำฝนไม่ใช่นาเขตชลประทานก็อาจจะยุ่งยากนะที่จะหาช่วงจังหวะเวลาให้ได้ให้มีความเหมาะสม การหยอดนาแห้งนะหยอดหลุมนะก็คือ จุดหนึ่งนะที่สามารถที่จะพัฒนาให้การทำนาปลูกข้าวเนี่ยง่ายขึ้นนะเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นก็เกิดการพัฒนาของรถหยอดขึ้นนะครับ ในปัจจุบันปีนี้นะครับรถหยอดก็ได้พัฒนาจนผมมองว่า สมบูรณ์เกือบ 100% ละ เครื่องจักรอีกตัวหนึ่ง นะก็เป็นเครื่องที่ใช้ในเรื่องของการพ่นสารเคมีต่างๆนะซึ่งมีความจำเป็นมาก กับการ ทำการเกษตรในการเพาะปลูกในปัจจุบันเนื่องจากโรคแมลงนะครับรวมถึงวัชพืชนะค่าจ้างแรงงานที่สูงขึ้น นะการใช้ การปลูกข้าวแบบง่ายๆเช่นการหว่าน นะหรือการหยอด แล้วเราจะควบคุมวัชพืชได้ยังไงนะถ้าเราไม่ใช้เครื่องมือที่มีความเหมาะสมเพื่อลดต้นทุน
ที่เห็นอยู่นี่คือเครื่องพ่นยานะครับเครื่องพ่นยาสำหรับใช้ทั่วไป ประโยชน์ของมันก็คือใช้ ในนาข้าวหลังจากหว่านเสร็จก็เป็นฉีดยาคุมได้ หรือว่าจะพ่นก่อนเตรียมดินก็ได้เป็นก็ดี มันเป็นการ ไม่เสี่ยงกับ การใช้งานคือว่าเราอยู่ข้างบน ตัวยาอยู่ข้างล่าง มันจะไม่เป็นอันตรายมาก มันเหมือนกับเดินฉีด แล้วก็ ผลผลิต คือ ปริมาณที่ใช้งานมันก็ได้คุณภาพสูง สูงกว่าคนที่ เดินฉีด ปกติการใช้ยา หนึ่งถังเนี่ยถ้าคนฉีดก็จะได้อยู่ประมาณ ไม่ถึง3 ไร่2 ไร่ก็จะได้แต่ว่าถ้าใช้เครื่องจักร ตัวนี้ฉีด มันจะได้อยู่ประมาณ3 ไร่ถึง4 ไร่นะครับ แล้วก็มันจะลดในการต้นทุนในการผลิต ของการทำนา
สำหรับนะครับการกลับมานะครับการกลับมารวมกลุ่มชาวบ้านนะครับเพื่อจะมาเปลี่ยนแปลงวิธีการทำนา นะครับมาพัฒนาใช้คำว่าพัฒนาก็แล้วกันนะครับ ให้ดีขึ้นนะครับ เพื่อพลิกชีวิตเพื่อพลิกความเป็นอยู่ของ ชาวบ้านให้ดีขึ้นนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเราเดินมาแล้วครึ่งทางก็เริ่มจะเห็น ผลแล้วนะครับ นาข้าวเริ่มเขียวแล้วนะครับ ซึ่ง กลุ่มของแม็กซาโกเองนะครับ เป็นกลุ่มที่ รวมกลุ่มชาวบ้านเพื่อผลิตข้าวคุณภาพนะครับแบบครบวงจร แบบครบวงจรนี่คืออะไรนะครับแบบครบวงจรคือ ข้าวนะครับที่ได้ต้องมีคุณภาพ2ต้องมีตลาดรองรับนะครับ3ตัวเกษตรกรเองนะครับ ต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับอันนี้คือปัจจัยหลักๆนะครับที่ผมตั้งใจไว้แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ จากความร่วมมือของกลุ่มแม็กซาโก
ในกระบวนการความคิด ในการเริ่มต้นนะต้องยอมรับว่าน้องเขามีความ มุ่งมั่นพัฒนาจริงๆที่จะ ชวนพรรคพวกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะ ให้หันกลับมาสนใจพัฒนานะ การปลูกข้าวให้ได้คุณภาพนะครับโดยการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรกลนะหลากหลายชนิดนะครับรวมถึงเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพนะปัจจัยในการผลิตต่างๆนะก็มาเปิดเป็นศูนย์ย่อยนะครับเพื่อบริการเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มข้างเคียงนะ และอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในพื้นที่ของบ้านเกิดเขา
ผมวีระบุตรดาวงศ์ครับ สมาชิกบ้านโป่งสามัคคีครับผมเจ้าของนาแปลงนี้ก็ประมาณ5 ไร่ครับ ก็ทำนา เมื่อก่อนทำนาหวาน แต่มาปีนี้มาทำนาหยอดครับ ก็ใช้ ข้าวหอมมะลิ105ครับตรามังกรเจ็ดน้ำครับผม รู้สึกว่าข้าวปีนี้ต้นมันเกิดมาแล้วมันแข็งแรงมันสมบูรณ์ดีครับผม มันดีกว่าทุกปีอีกอย่างข้าวมันก็ มันเป็นแถวมันหยอด มันไม่แน่นเกินไปครับ
ที่วีระเนี่ยนะครับเป็นเกษตรกรธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง นะครับที่อยากจะร่วมกันกับโครงการแม็กซาโก้เมล็ดพันธุ์มังกรเจ็ดน้ำได้รู้จักกับ ทางน้องแมนนะครับแล้วก็ ใส่ใจไม่รอเวลานะทำเลยครับนะรู้ปุ๊บทำปั๊บ
ครับข้าวหยอดนี่มันจะเป็นแถวแล้วมันก็ ดูลักษณะมันจะแตกกอดีกว่าข้าวหวานเพราะว่าข้าวหวานมันแออัดมันแน่นเกินไปครับ ผมว่า ทางที่ดีเนี่ยอยากให้ทำนาหยอดกันให้มากครับเพราะว่า มันดูแลง่าย ถ้านาหยอดนี่มันจะเป็นแนวครับเป็นแถวแต่ถ้านาหวานเนี่ยมันไม่เป็นแนวเป็นแถวแล้วมันรู้สึกว่ามันข้าวมันก็เกิดเยอะกว่ากัน แล้วมันทำให้ต้นข้าวนี่มันเพียว หรือว่ามันเล็ก มันไม่อ้วนมันไม่สมบูรณ์เหมือนนาหยอดครับผม วัชพืชมันก็ จะขึ้นมาเยอะเหมือนกันแล้วเราก็กำจัดยากเพราะว่ามันอยู่ทั่วไปหมดมันไม่เหมือนนาหยอดนาหยอดมันเป็นแนวเป็นแถวเราเดินตามแถว ตามแนวเราก็ถอนออกมาได้ นา หวานนี่มันส่วนมากถ้าตรงไหนมันแน่นเกินไป มันก็จะมีปัญหาตรงที่ เขาเรียกว่า มันภาษาอีสานเขาเรียกว่าดินมันเอือด คือว่ามันอัดแน่นเกินไปแล้วมันทำให้ใบมันไหม้ แล้วมันก็จะตายลงไป มันไม่โล่งเหมือนกับนาหยอดครับผมถ้าเปรียบเทียบ ระหว่างนาหวานกับนาหยอดผมว่า ความแข็งแรงสู้นาหยอดไม่ได้แล้วอีกอย่างนาหวานก็ มันแออัดแล้วพอ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวหรือว่าตั้งท้องเนี่ยมันจะทำให้ต้นเนี่ยมันล้มเร็วเพราะต้นมันเพียวมันผอม แล้วก็ ปัญหาถ้ามันล้มไปแล้วปัญหา ข้าวจะ ตั้งดอกก็ไม่เต็มที่ครับแล้วมันทำให้ผลผลิตลดลงครับผม
พี่วีระก็เป็นท่านหนึ่งนะครับที่จะ เป็นตัวอย่างให้กับพวกเราได้มีกำลังใจ มีกำลังใจในการต่อสู้ในเรื่องของการทำนาปลูกข้าวต่อไปครับ
สนับสนุนโดย M2 หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรดต้อง M2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
ในการ ใช้ยานะครับ ก็ ปีนี้ผมใช้ของยาของบริษัทแม็กซาโก้นะครับในการคุมฆ่าหญ้านะครับ ตั้งแต่ฆ่าแล้วก็คุมนะครับ ผลผลิต ผลงานออกมาก็ดูว่าก็ดูดีนะครับ แล้วก็การพ่น ผมก็ใช้ เครื่องพ่นยาที่ผมผลิตขึ้นมานั่นแหละ